ข่าวบันเทิงและวันลุมพินี สิบเจ็ด ครับ คู่เอกของรายการคืนนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างป้อมเพชร พี เค แสนชัยมวยไทยยิม เปิดตัวเป็นครั้งแรกพบกับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ในกติกามวยไทยพิกัดแคชเวท หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปอนด์ติดตามชมกันได้อีกครู่เดียวครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ สังโวหาเรนะ โสเจยะ เวทิตพัง ความสะอาดพึงรู้ได้ด้วยคำพูด
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูทัศนียภาพที่งดงามของฝูงม้าป่าที่วิ่งอย่างพร้อมเพรียงกันไปตามแม่น้ำภายในอุทยานซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำในอำเภอจาวซูของเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนนะครับนับเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจและหาชมได้ยากเราไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ